มันสมประโยชน์นะ เงินจ่ายใต้โต๊ะใต้อะไรต่างๆจะไปหาพยานหลักฐานอะไรอะวิ่งเต้นล้มคดีอย่างเงี้ย นะวิ่งเต้นตำรวจวิ่งเต้นปปชวิ่งเต้นอัยการเนี่ย นะครับมันสมประโยชน์อะจริงไหมครับพี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้นผมเห็นใจตำรวจนะ ผมเข้าใจองค์กรตำรวจไปอย่างมากเพราะผมมี เอฟ ซี ตำรวจเยอะ นะครับเราไม่ต้องไปสนใจหรอกไอ้พวกที่มานั่งแถลงข่าวไตรรงค์กับโจ๊กทะเลาะกันไม่ต้องไปสนใจอะ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดไตรรงค์ไม่ต้องไปสนใจคำพูดโจ๊กสนใจว่า มีหลักฐานไหม ว่ามีความผิดเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าดูแค่นั้นพอแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ นะเออ ว่าไอ้สองคนนี่มันจะทะเลาะอะไรกันไม่ต้องไปสนใจสนใจแต่ว่ามีเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าพอแล้วเป็นความจริงไหม แค่นั้นแหละ นะครับ นะนี่ผมรอบิ๊กโจ๊กแถลงข่าวอยู่นะเมื่อไหร่จะมาแถลงสักทีนะ เออนะครับ นะนะครับเออให้ความรู้กันเต็มที่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พยานหลักฐาน นะปปชเนี่ยผมอยากจะดูนะ เขาปล่อยคลิปขนาดนี้ กรรมการปปชท่านเนี้ย ยังสามารถอยู่ในตำแหน่งได้ไหมแต่ถ้าเป็นผมผมขอลาออกแล้วนะผมอาย ในเมื่อเข้าคลิปมาปล่อยมาอะไรต่างๆเขามีคลิปมีคลิปวิดีโอคลิปเสียงมีภาพมีลูกน้องตัวเองมีรถประจำตำแหน่งตัวเองไปรับทองรับทองลิมีคนมายืนยันว่าเอาทองไปให้ท่านเนี่ย และท่านยัง นะ ยังกล้าอยู่ในตำแหน่งเลยครับ ยังกล้าไหม ฮะ ยังกล้าอยู่ในตำแหน่งเลยเป็นผมผมลาออกนะ นะครับนี่ถ้าเป็นผู้พิพากษาในป่านนี้เขาสั่งพ้นตำแหน่งแล้วเนี่ย ผู้พิพากษานะครับไม่ต้องมีหลักฐานอะไรชัดเจนอ่ะ นะครับแค่มีข้อกล่าวหา นะครับนะครับแค่มีข้อกล่าวหานะฮะ นะครับไม่ต้องมีหลักฐานอะไรเยอะเรามีมลทินผู้พิพากษาที่เขาไล่ออกหมด นะผมถามเพื่อนผมที่เป็นไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่ากกตเรียกอะไรวะกตคณะกรรมการตุลาการ เพื่อนรุ่นเดียวกับผมเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาเขาบอกเดชา ถ้าเป็นผู้พิพากษานะมีเรื่องอะไรมลทินหน่อยเขาก็ไล่ออกแล้ว นะครับเพราะอะไรเพราะศาลเนี่ยต้องอำนวยความยุติธรรม เข้าใจนะครับอันนี้ก็กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ได้ทราบ นะครับว่าถ้าเป็นผู้พิพากษาเนี่ยมีแค่มีมลทินไม่ต้องมีหลักฐานนะเขาไล่ออกหมดเนี่ย เพราะว่าศาลเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนปปชมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตแล้วเนี่ยแล้วโดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะฉีกหน้าขนาดเนี้ย ยังกล้าอยู่ในตำแหน่งเลย เออนะครับอืมบางคนบอกอะไรไม่ต้องลาออกให้มุดดินหนีเลยโอ้โหเนี่ยครับ นะมันมันไม่ควรเอาไว้อะ ถ้ากรรมกรรมการปปชเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งได้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่เป็นผมผมลาออกนะพี่น้องว่าไง นะอืม เข้าใจนะครับ นะครับแล้วก็สรุปสุดท้ายเนี่ยบางคนก็บอกว่ารักพี่โจ๊กบ้างตอนตำรวจแถลงข่าวเห็นคอมเมนต์นั่งด่าตำรวจกันเต็มไปหมดเลย นะครับผมเข้าใจนะครับว่าเรื่อง ต้นทุนทางสังคมเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันติดลบ ใครๆก็ด่าตำรวจแต่ผมอยากให้ นะครับ ฟังข้อเท็จจริงดูพยานหลักฐานว่ามันไปมันมีความผิดเกิดขึ้นจริงไหม นะและใครกระทำความผิดมากกว่า นะครับเข้าใจว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันมันติดลบอะนะครับผมดูคอมเมนต์เนี่ยด่าตำรวจกันยับเลยครับเพราะอะไรเพราะพี่โจ๊กเนี่ยออกทีวีทุกวันออกสื่อ เอฟ ซี ก็เยอะ แกเป็นคน ปากดีปากหวานพูดอะไรต่างๆคนเชื่อไงแล้วก็นักข่าวอินฟูอะไรต่างๆที่สนับสนุนแกเยอะ นะ พลตำรวจโทไตรรงค์ก็บอกว่า นะ นะฮะ มีการดูแลนักของนักข่าวหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะ นะครับทั้งอินฟูทั้งนักข่าวอะไรเราก็ไม่รู้อะ คือพี่โจ๊กเนี่ยแกออกทีวีบ่อยแกรู้จักนักข่าวเยอะ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มีคนติดตามเยอะ นะคนก็เห็นว่าแกเคยสมัยดำรงตำแหน่งก็ช่วยเหลือประชาชนเรียกง่ายใช้คล่อง นะฮะขวัญใจประชาชน นะครับไอ้ส่วนนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าให้เข้าใจการทำงานของตำรวจบ้าง นะ นะครับตำรวจดีๆมีอยู่เยอะเชื่อผมอะถ้าบ้านเมืองเราเนี่ยตำรวจเป็นโจรหมดมันบ้านเมืองป่านนี้ลุกเป็นไฟแล้ว บ้านเมืองอ่าเสียหายหมดแล้ว นะนะครับเชื่อผมนะให้ดูว่ามันมีความผิดเกิดขึ้นจริงไหมมีการให้สินบนรับสินบนหรือไม่แค่นี้ไม่ต้องไปดูเรื่องอื่น นะบางคนก็นั่งด่าไตรรงค์มั่งใครจะใครบ้างอะไรต่างๆดูคอมเมนต์ด่าตำรวจอย่าไปด่าเขาเลย นะดูจากผลงานที่เขาทำดีกว่าเขารวบรวมพยานหลักฐานมาเนี่ยพยานหลักฐานน่าเชื่อถือไหมล่ะ นะครับก็ฝากไว้ นะครับนะใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็สอบถามข้อกฎหมายมาได้ นะครับ นะจุกรูนะครับนะฮะถ้าวันนี้พี่โจ๊กยังไม่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว สังคมก็เริ่มสงสัยว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงหรือเปล่าวะ นะครับนะถ้าพี่โจ๊กเป็นคนจริงนะ อย่าหายหน้านะครับ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยครับ ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยว่ามีการติดสินบนจริงหรือไม่ นะครับอย่าหลบหน้าหายไป นะนะครับ เก้ามกราคมพี่โจ๊กจะได้กลับไปตำรวจไหมไม่มีใครรู้ได้ต้องรอศาลปกครองสูงสุดตัดสิน อืมนะครับ นอกจากนี้มีคนชอบถามคดีบิ๊กต่อไปถึงไหนคดีบิ๊กต่อไปถึงไหน พลตำรวจโทไตรรงค์เขาก็ตอบแล้วนะครับคดีมันคืบหน้าไปเยอะแล้วคดีบิ๊กต่อนะ คืบหน้าไปแล้ว คดีบิ๊กโจ๊กอยู่ในขั้นสืบสวน ยังไม่อายุไออยู่ในขั้นอะไรเขาเรียกอะไรตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่ถึงขนาดรับคดีไต่สวนเลยอะ แต่คดีบิ๊กต่อศักดิ์นี่เขารับคดีไต่สงไต่สวนอะไรไปไกลแล้ว คดีที่ทนายตั้มเพื่อนผมเนี่ยไปร้องเรียนเนี่ย ร้องเรียนไปร้องเรียนมาก็ไปอยู่ในคุกแล้ว นะแต่ที่อยู่ในคุกในคดีพี่พี่พี่อ้อยยังไงอะนะครับแต่ทนายตั้มก็มีความเชื่อว่าเพราะไปร้องเรียนบิ๊กต่อก็เลยไปอยู่ในคุกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของทนายตั้มจุกรูนะครับจุกรู ทนายตั้มเนี่ยก่อนติดคุกเนี่ย ผมก็เคยเตือนมาหลายครั้งแล้วบอกอย่าไปยุ่งกับบิ๊กต่อ นะครับต้องดูว่าพี่ชายเขาเป็นใคร นะนะผมเตือนมาหลายครั้งมานั่งกินไวน์บอกตั้มนายไม่น่าไปยุ่งกับพี่โจ๊กเลยนายไม่น่าไป นะรับดำเนินการเรื่องพวกนี้เลย สุดท้ายนายจะลำบาก มันก็บอกอาจารย์ครับอย่างนั้นอย่างนี้ผมทำงานตามพยานหลักฐานผมมีหลักฐานครับแล้วเป็นยังไงล่ะ นะนะครับผมก็เคยเตือนมันอย่าไปยุ่งกับ นะต่อศักดิ์ นะสมัยที่ยังไม่ติดคุก มันก็ไม่ฟังดื้อรั้น อืมนะครับนะแต่ที่มันติดคุกอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่คดีอ่าร้องเรียนพี่ต่อนะเป็นคดีที่ว่าไปโดนคดีฉ้อโกงฟอกเงินอะไรของมัน นะครับนะอันนั้นก็เป็นเป็นไปตามพยานหลักฐานก็สู้กันไปอะนะทนายตั้ม นะ <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำไป นะลูกพี่โจ๊กตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดี อืม นะครับส่วนคดีต่อศักดิ์คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับบางคนไม่เข้าใจนะ ตำรวจเขาก็พูดแล้วก็ไม่ฟังไตรรงค์เขาก็พูดจรูญเกียรติเขาก็พูดเขาก็บอกแล้วคดีมันคืบหน้าไปเยอะแล้ว นะคดีโจ๊กเนี่ยปีกว่าเนี่ย ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ยังแค่ตรวจสอบเบื้องต้นแต่คดีต่อศักดิ์นี่ ผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นรับคดีไต่สงไต่สวนไปแล้ว นะพูดไปเท่าไหร่ก็ไม่มีใครฟัง นะครับเออนะเพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันต้นทุนต่ำ นะครับไม่มีใครฟังนะครับคดีต่อศักดิ์คืบมากไป คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับแต่คดีโจ๊กยังแค่ตรวจสอบเบื้องต้นอยู่เลย ปีกว่าแล้วเนี่ย พลตำรวจโทไตรรงค์เขาบอกมาเนี่ย ยังไม่คืบหน้าเลย เข้าใจนะอันนี้พี่เดก็มาให้ความรู้นะนะครับอืม อืม อืมพุทธะบอกจะมีข่าวใหญ่ใครอีกอ๋อไม่รู้นะครับนะก็ได้ข่าวว่า เอ่อตำรวจเขาก็จะมีการดำเนินคดีอะไรเพิ่มนะคดีที่เกี่ยวพันกับกับโจ๊กเนี่ย next station เร็วๆนี้ ก็เป็นข่าวใหญ่อีกเนี่ย อืมนะครับเดี๋ยวก็จะมีข่าวใหญ่เพิ่มอ่ะไม่จบแค่นี้หรอกเพราะเขารู้ว่าพี่โจ๊กแกไม่จบหรอก พอแถลงข่าวเสร็จก็ส่งทนายแจ้งความเลยสน.พหลโยธิน นะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยด้วยความเคารพนะ ในฐานะที่เคยทำคดีทุจริตมาเนี่ยเป็นทนายให้กับนายกเทศมนตรีเคยฟ้องผอ.ปปช.ศาลบอกไม่มีหน้าที่แถลงข่าวหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ไม่มีกฎหมายให้มานั่งแถลงข่าวนะไม่มี การจะเป็นผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยต้องมีหน้าที่ก่อนนะมีหน้าที่โดยตรงก่อนไม่มี นะไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยส่วนตัวผมด้วยความเคารพเนี่ยผมมองว่าไม่ผิดหรอก นะครับนะนะฮะแล้วก็ตำรวจสามารถแถลงข่าวได้ทุกวันน่ะ ในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่คดีความอันไหนประชาชนสนใจอย่างเงี้ย มีคดีความมีอะไรคดีฆ่ากันตายข่มขืนคดีทุจริตอะไรต่างตำรวจแถลงข่าวได้หมดนะฮะอย่างนั้นต่อไปถ้าตำรวจแถลงข่าวไม่ได้ก็ประชาชนก็ไม่ได้รับรู้เนี่ยนักข่าวจะเอาข่าวที่ไหนมาทำข่าว เรตติ้งก็ตกหมดเลยโฆษณาก็ไม่เข้าเลยจุกรูแล้วพี่เดจะเอางานเอาข่าวอะไรมานั่งวิเคราะห์ล่ะจุกรู นะพี่เดก็เลยไม่ได้มานั่งขันจุกรูนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจแถลงข่าวได้ทุกวัน นะผมเชื่อว่าฟ้องตำรวจไปนะฟ้องพี่เต่าไปฟ้องพี่ไตรลงไปนะศาลก็ยกฟ้อง เพราะอะไร เพราะคดีประชาชนเขาอยากรู้มีการให้สินบนติดสินบนจริงไหมเขาอยากรู้นะเพราะว่าผู้คนที่ถูกกล่าวหาเป็นคนดังเขาชื่อโจ๊กหวานเจี๊ยบ นะมีอะไรคิดอะไรไม่ออกบอกพี่โจ๊กอืมนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่มีความผิดอะไรและที่สำคัญนะครับ ใครจะไปแจ้งความตำรวจปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบต้องระวังนะจำคดีพวกนักรบด่านเถื่อนได้ไหมที่อยุธยา ไปแจ้งความตำรวจที่อยุธยาหาว่าอะไรนะ ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ด พอต่อมาตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องคดีถึงที่สุด ตำรวจตำรวจฟ้องกลับสุดท้ายครับไอ้พวกนักรบด่านเถื่อนศาลจำคุกไปศาลฎีกาไม่กี่วันเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย ใครจะไปแจ้งความ จับพี่เต่า นะจับพี่ไตรลง นะจับพี่อ้อสามคนที่นั่งแถลงข่าววันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะถ้าคุณรู้อยู่แก่ใจเนี่ยเขาไม่เขาไม่มีหน้าที่ในการแถลงข่าวแต่คุณไปแจ้งความว่าเขามีหน้าที่ในการแถลงข่าวแล้วก็เขาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ โดยมีเจตนาพิเศษเพื่อให้พี่โจ๊กได้รับความเสียหายสมมตินะถ้าคุณรู้อยู่แก่ใจนะสมมตินะก็เท่ากับว่าคุณก็แจ้งความเท็จ การแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นมาตราหนึ่งเจ็ดสี่ก็จำคุกไม่เกินห้าปีสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้เป็นคดีนักรบด่านเถื่อน รู้อยู่แล้วว่าเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยชอบแต่ไปแจ้งว่าเขาผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดสุดท้ายศาลฎีกาจำคุกไป นะครับอืม นะเข้าใจนะอืมจุกรู เอ่อนะครับพี่เดให้ความรู้ดีไหมล่ะ นะครับอืม นักรบด่านเถื่อนศาลจำคุก อืมเดี๋ยวให้ดูนะ นะครับเนี่ยศาลสั่งจำคุกนักรบด่านเถื่อนหนึ่งปีสี่เดือนเออนะเนี่ยต้องดูนะอืมต้องระวังนะเนี่ยอืม นะครับเที่ยวไปแจ้งคงแจ้งความเท็จนี่ติดคุกนะ อืมอย่าทำเป็นเล่นไปนะ อืม เออ นะถ้ารู้อยู่แล้วนะฮะ นะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเขาไม่มีหน้าที่ในการแถลงข่าวการแถลงข่าวไม่ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ผมเนี่ยเป็นทนายให้นายกเทศมนตรีเลยมีคำพิพากษาเลยอ่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากได้เนี่ย ยกหูมาปุ้งส่งป๊อกส่งให้ทันทีเลยอ่ะ ผมส่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยอ่ะ ตำรวจไม่มีหน้าที่แถลงข่าวมาตราไหนแล้วให้ตำรวจมีหน้าที่แถลงข่าวการที่จะไปแจ้งว่าตำรวจแถลงข่าวผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดคุณต้องหาตัวบทกฎหมายมาว่าเขามีหน้าที่ในการแถลงข่าวไม่มี นะอย่างมากคุณก็ไปแจ้งหมิ่นประมาทไป นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับอันนี้คือการให้ความรู้กับประชาชนนะแต่ถึงอย่างไรนะพี่โจ๊กยังเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใย นะครับเอ่อพี่โจ๊กยังเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับเพราะว่าศาลยังไม่ตัดสินตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสองถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในคดีอาญาให้สันนิษฐานว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่า จะมีคำพิพากษาถึงที่สุด นะครับก็เป็นผู้บริสุทธิ์ไปก็สู้กันไป นะต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะนะเพลงเจินเจินหรือเปล่านะ นะครับแต่ยังไงการสู้คดีก็ต้องให้นึกถึงคำพูดของคุณชูวิทย์ด้วย สู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณจุกรูก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเชื่อชูวิทย์ หรือจะเลือกเชื่อเจินเจินต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ นะครับนะครับการจะติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราจะอย่าลืมอย่าติดอย่าหลงงมงายจนลืมหูลืมตาคิดว่าคนนี้คนดัง คนดีคนเด่นคนดัง คนเราเนี่ยคนดีคนเด่นคนดังมันมีสองด้าน นะด้านสว่างและด้านมืด อันไหนเป็นเรื่องความดีก็น่ายกย่อง อันไหนเป็นเรื่องความไม่ดีก็ ก็ต้องตำหนิติเตียนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนได้เชื่อผม นะครับอืมจุกรูนะนะครับ นะแล้วก็บางคนเนี่ยเที่ยวไป ด่าคนนั้นด่าคนนี้ นะนะครับเราถามว่ารู้ความจริงไม่รู้นะครับฟังเขาเล่ามาสุดท้ายพอไปไปแสดงความคิดเห็นก็ได้รับหมายศาล นะครับเข้าใจนะอืมนะฮะเข้าใจนะคดีนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะ อืม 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 อืมหนึ่งเรื่องแล้วอืมนะครับนี่ใครครับเนี่ยยี่สิบสองนาทีที่ผ่านมา พี พี ที วี นำเสนอบทสัมภาษณ์ของ ของใครครับ ของผู้กองธรรมนัสครับ บอกว่าคำก็เทาสองคำก็เทาต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะพรรคท่านไม่ใช่เทาแต่ดำสนิทเลย <laughs> นี่แหละครับรู้จักพี่นัทน้อยไปแล้วครับฉายามันจะบ้าหรือไง พี่นัทเนี่ยเป็นคนน่ารักนะ นะแกโดนกล่าวหาว่าเทาอย่างนั้นเทาอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ย แกโดนด่าทุกวันเนี่ยแกก็เครียดนะวันนี้แกออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยผมดูจาก พี พี ที วี นะ แกอย่าฟ้องผมนะเนี่ยผมอ่านทุกคำพูดของพี่นัทเลยนะ คำก็เทา สองคำก็เทา ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะพรรคท่านไม่ใช่เทาแต่ดำสนิทเลยผมมีข้อมูลเยอะก็ไม่อยากจะพูดอะไร เอาไว้ให้สุดก่อนแล้วใกล้เวที ค่อยว่ากันขออย่าใช้วิชามารมาโจมตี ผู้กองธรรมนัสประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าทำจุกรูนี่ผมอ่านในถ้ำนะ ผมเชียร์ทุกพรรคนะ คือการเลือกตั้งเนี่ยเราต้องเป็นกลางจัดรายการเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน นะครับพี่ธรรมนัสเนี่ยแกไม่ใช่คนสีเทาคือคนสีขาว เพราะนั้นอย่าไปว่าแกนะอ่า จุกรูนะครับอ่าจุกรูนะครับอืม อืมนะครับ นะเนี่ยแกเดือดนะฮะ นะนะครับเนี่ยผมชอบเนี่ยคำก็เทาสองคำก็เทานี่นะ นะครับแกเริ่มเหลืออดแล้วครับ เพราะแกไม่ใช่คนสีเทาแกเป็นคนสีขาว นะ น่ารักจะตายผู้กองธรรมนัสเนี่ย นะแกเป็นคนรักพวกรักพ้องเนี่ยเนี่ยผมก็ชอบตรงเนี้ยดีนิสัยตรงไปตรงมานะแกอย่างเงี้ยนะเออแกก็โดนหนักกันตอนเนี้ย แต่แกบอกไม่เป็นไรละ เดี๋ยวเอาให้สุดก่อนเดี๋ยวใกล้เวทีค่อยว่ากัน ก็หมายถึงใกล้วันเลือกตั้งแล้วค่อยแฉหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ นะคำก็เทาสองคำก็เทานะอย่าไปว่าแกเลยสงสารแก อ่า นะครับวันนี้ช่องแปดก็มาสัมภาษณ์ผมเรื่องทนายตั้ม นะครับเรื่องศีระผมก็บอกว่าทั้งตั้มทั้งศีระก็เป็นเพื่อนสนิทผมผมคงไม่ให้สัมภาษณ์ในลักษณะให้เสียหาย นะครับผมก็ทราบมาว่าตั้มอยู่ในเรือนจำเนี่ย ก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีหรอกนะก็ผอมลงอ่ะ ไม่สดชื่นหรอกบางคนบอกโอ้โหทนายตั้มติดคุกสุขภาพแข็งแรงนะสดชื่นซาบซ่าเหมือนเป๊ปซี่ไม่จริงหรอกครับ เท่าที่ผมทราบมานะครับทนายตั้มก็ไม่มีความสุขหรอกคนติดคุกใครจะมีความสุข และตั้มเนี่ยมันติดคุกเมียก็ติดคุก ลูกเต้าใครดูแลเนี่ย นะทนายตั้มเนี่ยตัวเองมันอาจจะไม่ค่อยสนใจแล้ว กับตัวเองนะไม่ว่าเรื่องอาชีพเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแกไม่สนใจแกสนใจลูกแกอยู่ข้างนอกอ่ะลูกชายลูกสาวลูกสามคนมั้ง นะเมียก็ติดคุกความทุกข์ของทนายตั้มคืออะไร ลูกเมียลำบาก นะแท้นะแล้วแกติดคุกกับแกมีความเครียด นะไม่มีความสุขหรอก นะเท่าที่ผมทราบมานะไม่มีความสุขแต่ถึงขนาดกินยากล่อมประสาท มีอาการทางจิตเหมือนศิระเขาพูดไหมผมไม่ทราบมันต้องไปถามศิระศิระก็เล่าให้ผมฟังแต่ผมไม่ทราบหรอกว่ามันถึงขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะศิระก็เป็นเพื่อนสนิทผม ก็เพิ่งออกจากคุกได้วันเดียวพอดีผมป่วยเดี๋ยวผมหายป่วยสักสี่ห้าวันเดี๋ยวผมก็จะไปจัดรายการ กับศิระ นะ เออก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะฮะ นะครับส่วนทนายตั้มจะรับสารภาพหรือเปล่าตามที่พุทธะเขาออกรายการเมื่อคืนเนี่ยผมไม่ทราบหรอกแต่ผมก็ได้ข่าวมาว่า ทนายเขาก็อยากจะเจรจาว่าข้อหาข้อหาไหนสู้ไม่ได้ก็ให้รับแต่มันก็ทนายตั้มก็ยังสู้อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของทนายตั้ม นะครับนะผมเชื่อว่าเขายังสู้คดีอยู่นะยังไม่รับสารภาพหรอก นะ เออนะครับก็ก็เป็นสิทธิ์ของทนายตั้มอ่ะ ศาลก็ยังไม่ตัดสิน อืม ว่ากันไปนะอืม อืมนะครับ ห้าสิบแปดนาทีที่ผ่านมาเรื่องเล่าเช้านี้ นะครับเอ่อนะครับเขานำเสนอข่าวบอกผู้กองธรรมนัสตกใจ บิ๊กป้อมลาออกหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ทำท่าปาดน้ำตาลั่นจปรไม่สอนฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อน อ๋อธรรมนัสทำท่าปาดน้ำตา อืมอ๋ออาจจะเสียใจหรือเปล่า วันที่หกมกราคมปีหกเก้าร้อยเอกธรรมนัสประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมตอบคำถามผู้สื่อข่าวรู้แล้วหรือยังว่า ลุงป้อมลาออก อ่าผู้กองตกใจก่อนที่จะถามกลับว่าลาออกแล้วหรือ และเมื่อถามถึงความรู้สึกผู้กองทำท่าเอามือปาดน้ำตาพร้อมพูดว่าตนเคารพนับถือเสมอ ตนไม่ได้อะไรกับท่านออกมาก็ไม่เคยมีการโจมตีใครตนจบโรงเรียนนายร้อย นะครับฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนตนไม่ทำอืมนะครับเพราะว่าผู้กองธรรมนัสอ่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยแกพูดก็คือว่าแกไม่เคยหักหลังใครเลยอะ ไม่เคยหักหลังเจ้านายไม่เคยฆ่าน้องไม่เคยฟ้องนายไม่เคยขายเพื่อนตนไม่เคยทำ รับทราบแล้วนะครับพี่น้องประชาชนผู้กองแกพูดแล้ว เพราะฉะนั้นใครอย่าไปบิดเบือนนะ ถ้าบิดเบือนก็เจอกันที่สภ.เมืองพะเยากันแล้วกัน นะครับนะใครๆที่ชอบไปว่าแกเนี่ยก็ไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองพะเยาแล้วกันส่วนผมเนี่ยเชียร์ผู้กองตลอดนะครับจุกรูผมขอยืนยันนะครับว่าผู้กองธรรมนัสไม่ใช่คนสีเทาจุกรู ขอยืนยันนะครับนะครับ ผู้กองธรรมนัสแกบอกแล้วว่าแกจบจปรไม่ฆ่าน้องแกไม่เคยฆ่าน้องเลยนะครับแกไม่เคยฟ้องนายเลยแต่เคยฟ้องประชาชนและฟ้องนักข่าวหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจ แกไม่เคยขายเพื่อนเลยครับ นะครับไม่เคยทำไม่เคยทำอะไรสีเทาแกไม่เคยทำนี่แกเสียใจเอามือปาดน้ำตาเลยนะครับ แกคิดถึงลุงป้อมนะนะฮะรักลุงป้อมมาก นะนะผมขอยืนยันนะครับผู้กองธรรมนัสเป็นคนดีขาวสะอาด นะครับนะก็เลือกพรรคกล้าทำเบอร์อะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะอืม ว่ากันไป จุกรูนะครับอืม อืมเออว่ากันไปนะครับ อืมมีอะไรบ้างครับอืม อ่า นะครับนอกนั้นก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็มีแต่นะครับเนี่ยอีซี่ยุคนบอกข่าวด่วนบิ๊กโจ๊กสวนกลับทันทีส่งทนายความแจ้งความจับบิ๊กเต่าพร้อมกันนะพนักงานสอบสวนมาตราหนึ่งห้าเจ็ด หลังเปิดคลิปลูกน้องเก่าขนทองสองร้อยหกสิบสี่บาทตาต่อตาฟันต่อฟันอืมนะครับ นะครับ นะส่วนตัวผมว่าไม่น่าผิดหนึ่งห้าเจ็ดนะก็แล้วแต่มุมมองทางกฎหมายต่างกันนะ แล้วแต่เราจะมอง อืม อืม อืมนี่ใครครับเนี่ยหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเพจอีจันลงบทสัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางให้สัมภาษณ์สื่อคดีสินบนทองคำผมเจอกับท่านรองโจ๊กครั้งแรกคือวันที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาวันนั้นท่านรองโจ๊กเดินเข้ามากราบขอโทษผมบอกผมว่าผมเคารพพี่และขอโทษในทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมตอบไปตรงๆว่าเราไปสู้กันในกระบวนการยุติธรรมวันนั้นเขาเคารพผมกราบผมวันนั้นขอโทษผมวันนั้นแต่จนถึงวันนี้เขาก็ยังมาแจ้งความดำเนินคดีกับผมอยู่ ก็เขาเป็นอย่างนี้แหละอ๋อนะครับเขาเป็นอย่างนี้แหละ นะวันหนึ่งก็กราบผมขอโทษผมอีกวันหนึ่งก็แจ้งความผม นะครับอารมณ์อาจจะขึ้นลงลงมั้งตามอุณหภูมิ บางทีหน้าหนาวก็ต้องใส่เสื้อหนาวหน้าร้อนก็ต้องถอดเสื้อ ฝนตกก็ต้องกางร่มนะครับพี่เต่า นะครับอารมณ์ของพี่โจ๊กแกอาจจะแล้วแต่ว่าฝนตกก็กางร่ม หน้าหนาวก็ใส่เสื้อหนาวหน้าร้อนก็ถอดเสื้อ เพราะฉะนั้น วันที่เขาเจอพี่เต่าเขากราบขอโทษ พี่เต่าก็แสดงว่าอารมณ์ดีวันนี้เขาอารมณ์ไม่ดีมั้งพี่ พี่เต่าดันมาเปิดคลิป สมาคมปักใต้แล้วเนี่ยถ้าไม่เปิดคลิปเขาก็ไม่ว่าอะไรดันมาเปิดคลิป คนก็รู้กันหมดสิ พี่เต่าไม่น่าทำแบบนี้เลยใช้ไม่ได้เลยพี่เต่าเนี่ย ดันไปเอาคลิปที่เขาเก็บไว้เอามาเปิดได้ยังไงคนก็รู้กันหมดสิ เรื่องทองเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ไม่น่าเลยพี่เต่าทำไมทำกับโจ๊กอย่างนี้ล่ะอืมคนอะไรวะเนาะ ไหนบอกว่ารักพี่รักน้องให้สัมภาษณ์ก็บอกเราเป็นพี่เป็นน้องกัน แล้วทำไมเอาเอาคลิปลับของน้องโจ๊กมาเปิดเผยล่ะทำไมทำกันแบบนี้ล่ะพี่เต่าไม่น่าเลยไหนบอกรักน้อง นะครับ นะครับรักน้องอย่าทำน้องแบบนี้สิอืม นะครับจุกรู นะครับอืมจุกรูนะ